เป็นลมธงธงเป็นลมเลยแล้วก็ตอนไปเจอก็ ตาช้ำไปหมดแล้วร้องไห้แล้วก็นั่งเบลอๆไม่รู้เรื่องแล้วต้องประกบก็กลัวจะน็อกน้ำตาลเนาะก็เป็นห่วงมากแหละแล้วก็ในตอนนั้นมันตีหนึ่งแล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วคือจะเรียกใครมาก็ไม่ทันแล้วจะให้ไปอ่ะเนาะเราสะดวกสุดก็พุ่งกันไปเลยก็เป็นห่วงมากเมื่อวาน ก็เรียกให้ไปอยู่ข้างๆกันเอาเพื่อนไปล้อมไว้ถึงเวลาก็เพื่อนสำคัญแหละล้อมไว้พอเพื่อนไปก็พอได้ยิ้มร่าเริงหน่อยพอเราบอก5 โมง 6 โมงเราจะพากันกลับหมดทีเดียวก็นั่งเหี่ยวอีกเท่าที่นั่งฟังก็ไม่มีใครถามว่าเรื่องเป็นยังไงแต่จะพูดว่า อย่าคิดมากนะคือให้กำลังใจอ่ะเรารู้สึกดีมากเลยว่าแบบคนรักเขาเยอะแล้วก็ พูดแต่กำลังใจให้เขาเหลือแต่เขาต้องทำตัวเองให้บิ้วขึ้นมาให้มีความสุขให้ได้อะค่ะตัวเขา ก็พูดแต่จะไปอยุธยาน่ะจะไปดูน้องอ่ะน้องเข้าผ่าตัดน้อง ไปโรงพยาบาลแล้วก็คอยไต่ถามอะไรเงี้ยเขาก็มุ่งแต่จะไปดูอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแม่ผัดค่ะทำถึงเรื่องเพื่อนเราค่ะพี่ธงค่ะ
อ๋อพี่ธงเหรอก็คืนนั้นน่ะที่เกิดเหตุอ่ะคุยกับพี่ผัดอยู่ตอนประมาณเที่ยงคืนยังไม่มีอะไรไม่ถึง10 นาทีโทรมาอีกทีบอกพี่หนูขับรถชนคน เราก็แบบเดี๋ยวถึงไปเลยเหรอเธอต้องใจเย็นหนูทำไงดีโอ้โหฟูมฟายใหญ่เลยอะค่ะสรุปแล้วก็คือ น้องคนนั้นนะไม่ได้เสียชีวิตแต่ว่าก็คือหักสองท่อนสองส่วนนะคะคือธงธงเนี่ยเขาเปิดไฟเตรียมจะเลี้ยวขวาแหละก็มีไม่รู้ยังไงกันนะคะก็มาประสานกันซึ่งตอนนั้นนะพี่ก็นอนไม่หลับแล้วก็เลยบอกลูกน้องว่าขับรถเถอะไปดูพี่ธงก็ ไปอยุธยากันคืนนั้นเลยก็ไปก็ได้ประโยชน์ตรงที่ว่ารถธงธงถูกอายัดแล้วกลับมาไม่ได้เราก็ได้เอาเขากลับมาด้วยส่งบ้านเสร็จเรียบร้อยถึงบ้านก็ประมาณกันชักจะตีสี่ ก็หมดแรงกันหมดเลยค่ะธงก็อยู่ในสภาพที่ แบบเขาไร้สติอ่ะเขาตกใจมาก
ตอนเราไปเจอเพื่อนเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็เบลอแล้วค่ะเบลอเห็นน้องบอกว่าตำรวจก็ถามว่า เมาไหม น้องที่อยู่ด้วยเขาบอกเป่าเลยครับเป่าได้เลยคือแสดงความไอ้นี่เลยว่าไม่ได้เมาแต่คือเขาตกใจไงคะว่าเขาเห็นว่าคนที่ประสบเหตุที่ชนเขาน่ะ แบบนอนอยู่แล้วคือมีเลือดแล้วก็ขาแข้งหักอะไรอย่างเงี้ยเป็นลมธงธงเป็นลมเลยแล้วก็ตอนไปเจอก็ ตาช้ำไปหมดแล้วร้องไห้แล้วก็นั่งเบลอๆไม่รู้เรื่องแล้วต้องประกบ ตกใจมาก
จริงๆเราเป็นห่วงเพื่อนเราขนาดไหนคะ
ก็เป็นห่วงแหละเพราะว่าแก่แล้วอ่ะแล้วเขาเป็นเบาหวาน <laughs> ก็กลัวจะน็อกน้ำตาลเนาะก็เป็นห่วงมากแหละแล้วก็ในตอนนั้นมันตีหนึ่งแล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วคือจะเรียกใครมาก็ไม่ทันแล้วจะให้ไปอ่ะเนาะเราสะดวกสุดก็พุ่งกันไปเลยก็เป็นห่วงมาก
แต่ตอนนี้คู่กรณีคือปลอดภัยแล้วก็ผ่าตัดแล้วเขาโอเคขึ้นไหม
เขาก็โอเคขึ้นแต่ว่า น้องเขาอายุ19อ่ะแล้วก็เด็กเด็กก็สุภาพนะญาติพี่น้องเขาก็สุภาพพี่ธงก็ตอนนี้เห็นบอกว่าถ้าเห็นพูดณวันนั้นน่ะนะคะว่าถ้าน้องไม่เสียชีวิตจะบวชให้เลยเขาตั้งใจว่าจะบวชให้แบบเหมือนกับถ้าจะซวยก็คือให้หมดซวยกันครั้งนี้ไปด้วยกันทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาห่วงเด็กอ่ะห่วงน้องคนนั้นมากอะค่ะว่ากลัวน้องจะอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าตอนนี้คือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรโทรมาได้เต็มที่เลย
โทรเมื่อวานก็เรียกให้ไปอยู่ข้างๆกันเอาเพื่อนไปล้อมไว้ถึงเวลาก็เพื่อนสำคัญแหละล้อมไว้พอเพื่อนไปก็พอได้ยิ้มร่าเริงหน่อยพอเราบอก5 โมง6 โมงเราจะพากันกลับหมดทีเดียวก็นั่งเหี่ยวอีก แต่ก็ต้องขอบคุณแฟนๆเขานะไปหาเขาที่บูธขายของอ่ะแล้วก็ไปช่วยซื้อกันคนละถุงสองถุงคือของไม่ได้อยากได้หรอกแต่อยากเหมือนกับกำลังใจให้อะไรเงี้ยแล้วก็ขอถ่ายรูปแล้วก็ ไม่ได้ถามเท่าที่นั่งฟังก็ไม่มีใครถามว่าเรื่องเป็นยังไงแต่จะพูดว่า อย่าคิดมากนะคือให้กำลังใจอ่ะเรารู้สึกดีมากเลยว่าแบบคนรักเขาเยอะแล้วก็ พูดแต่กำลังใจให้เขาเหลือแต่เขาต้องทำตัวเองให้บิ้วขึ้นมาให้มีความสุขให้ได้อะค่ะ
แล้วคือตอนนี้คือกำลังใจสำคัญที่สุด
โอ้โหกำลังใจสำคัญที่สุดแล้วก็ถ้ากำลังใจไม่พอมีสิทธิ์ป่วยนะ มีสิทธิ์ล้มป่วยเลยนะเพราะว่าดูซึมเศร้าไปเลยดูแย่ก็เลยต้องมีคนคอยอยู่ข้างๆให้กำลังใจ ตัวเขาก็พูดแต่จะไปอยุธยาน่ะจะไปดูน้องอ่ะน้องเข้าผ่าตัดน้อง ไปโรงพยาบาลแล้วก็คอยไต่ถามอะไรเงี้ยเขาก็มุ่งแต่จะไปดูอะไรเงี้ยค่ะเขาไปถึงผู้ป่วยนะแต่ไปถึงน้องคนนั้นเขาก็ไป entertain นะเขาก็ไปพูดตลกขบขันให้ญาติเขาให้เขาคลายตัวเองก็แบบ ไปถึงแล้วเหมือนมีเป็น auto ของเขาอะเขาก็เห็นน้องที่ไปด้วยบอกก็ไปพูดสนุกให้สนุกให้คลายอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จไม่มีคนแล้วพออยู่คนเดียวก็เอาอีก ซึมอีกอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจค่ะเป็นกำลังใจว่าชั่วโมงนี้ไม่มีใครช่วยได้นอกจากเขาจะดึงจิตวิญญาณเขาขึ้นมาให้ happy ให้ได้อันนี้เป็นกำลังใจทุกคนเนาะ อีกเรื่องนึงอันนี้ฝาก ช่วยกันเคารพกฎจราจรหน่อยตอนนี้คือบนถนนเนี่ยพี่ผัดว่ามันไขว้กันไปหมดแล้วอะ บางทีนะ พี่อะอยู่เลนอย่างเงี้ยซึ่งเลนซ้ายฟุตบาทแล้ว ก็จะมีรถมาซ้ายแล้วก็ตัดรถพี่นะแล้วยูเทิร์น โอ้โหดีนะที่เรางกงกเงินเงิน ไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วใดๆอันนี้หนึ่งเรื่องที่เจอหรือบางทีอยู่เลนขวาซึ่งเป็นเลนที่ต้องเลี้ยวขวาผ่านตลอดเนาะ ตรงไอ้พวกทางนี้สองเลนที่จะขวาก็เนี่ย ขอตอนนี้ว่า คือเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะไม่เพียงพอ ช่วยกันมีวินัยจราจรหน่อยดูแลกันเองค่ะนะช่วยกันดูแลกันเองไฟแดงบางทีไม่มีรถหรอกหยุด มันเป็นการวัดใจเราด้วยว่ากฎระเบียบที่มีเนี่ยเราทำด้วยสำนึกตัวเองหรือทำเพราะกฎ บางทีไฟแดงอ่ะเห็นนะผัดไทยเห็นเช้าๆเวลาเราออกไปทำงานตี 5ไฟแดง ทางนู้น ก็ เขาก็ออกฝ่ากันออกมาอย่างเงี้ยแต่คนต่างออกคือเห็นว่าโล่งไงพี่ว่าอันตรายมันจะอยู่ในช่วงแกปว่างๆพวกนี้แหละค่ะเคารพกฎจราจรด้วยตัวเองบอกตัวเองด้วยจิตสำนึกตัวเองเนาะ จะได้ไม่มีอะไรนะตอนนี้จราจรพี่ผัดว่ากฎจราจรวุ่นวายไปหมดเลยอะจริงๆนะทั้งสวนเลน แล้วเห็นใจคนมีอายุว่าขับรถมันนอยเหมือนกันนะมันก็กลัวจะโดนเขาแล้วถ้าโดนแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวแบบเนี้ยมันไม่ได้จบง่ายๆอะเนาะนะคะฝากเรื่องวินัยกฎจราจรด้วยค่ะใครดูเราไม่ได้เราดูกันเองค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ